ค่ะสวัสดีค่ะแม่หญิงสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับแม่หญิงเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเมื่อคืนวานเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นสิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็ให้แม่หญิงนี่เล่าความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาฟังเนาะค่ะแม่หญิงฝันจังใดค่ะ
ฝันว่าจะไปไสดอกไปซื้ออันลอตเตอรี่
ค่ะ
กับหมู่หมู่อันก็ซื้อเจ้าของก็ซื้อแล้วก็เลยอันหมู่เพิ่นอันก็ฟังลอตเตอรี่อันออกรางวัลก็ฟังนั่งฟังบัดลอตเตอรี่ออกแล้วเพิ่นว่าสี่สี่สี่เพิ่นว่า
สี่ตัว
บ่สี่สามโต
โอ้ สี่สาม
ข้าง
สี่
ตัว
หน้า
สี่แล้วก็สี่
อื
แม่นตอง
อืม
ม
สี่
อืมสองสี่เพิ่นโซกันบ่
ค่ะ
แม่นเพิ่นว่าอุ้ยข่อยถูกผู้หนึ่งน่ะเพิ่นว่าข่อยถูกข้างหน้าสองใบเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้อันก็ได้หมู่มาอีกก็ได้บอกหมู่ว่าเอ้าอันตรวจให้ข่อยนำแน่นี่ข่อยซื้อข่อยซื้อนั่นห้าสี่สี่อุ้ยบ่ถูกเจ้าบ่ถูกเพิ่นว่า
อื
เจ้าพลาดตัวหนึ่งเพิ่นว่า
ม
ค่ะ
ในความฝันน่ะ
ค่ะ
สี่สี่สี่ ห้าสี่สี่
แม่นบัดนี้เบิ่งตัวเพิ่นตัวเบิ่งบิลนำเพิ่นตัวเพิ่นว่าสี่สี่นั่นตองสี่นั่นบาดนี้มันก็มีสี่สี่สี่ห้าศูนย์เก้า
โอ
หก้โตนั่น
สี่สี่สี่ห้าสอง
ห้าศูนย์เก้า
สี่สี่สี่ห้าศูนย์เก้า
โอ้
แม่น
โอ้ยหกตัวเนาะค่ะ
ย
หกโตแต่แต่เพิ่นก็บ่ได้ว่ามันออกรางวัลที่หนึ่งแต่ว่าเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นได้ทั้งหน้า
อืมเพิ่นได้ทั้งหน้า
แต่แต่แนมเบิ่งลอตเตอรี่เพิ่นนั่นมันเป็นสี่สี่สี่ห้าศูนย์เก้า
อืม
ค่ะ อ่าศูนย์เก่าเลขท้ายเนาะ
แม่น
ค่ะ
ทั้งหน้านั้นสี่สี่สี่ห้าศูนย์เก้า
สี่สี่สี่ห้าศูนย์เก้า โอ้
ค่ะ
ค่ะ บาดนี้ไปจั่งใดต่อ
มันก็เลย มันก็ไปก็เลยอันก็เลยบอกเบิ่งให้หมู่ตรวจให้นั่นล่ะพ่อของเพิ่นแล้วก็ว่าตรวจให้ข่อยแหน่ก็ว่าเท่านี้ก็
ค่ะ ค่ะ
อืม เลขในลอตเตอรี่นั่นทั้งหกตัวเลยเนาะ
แม่น
แม่หญิงเนาะ สี่สี่สี่
แม่น
ค่ะสี่สามตั่ว
สี สี่สี่ห้าศูนย์เก้า
แม่น
ค่ะ
ห้าศูนย์เก้า
จำได้เบิดซุโตเนาะ
จำได้เบิดจั่งใดสร้างจำได้ฝันบ่เคยจำได้
จำได้ทั้งหกตัว
อืม
แม่นแต่หมู่แต่ผู้เพิ่นซื้อถูกนั่นเพิ่นว่าเพิ่นถูกสี่สี่สี่เพิ่นว่าเพิ่นหั้นบ่ว่าเพิ่นถูกหกโตเพิ่นแนมแนมเบิ่งลอตเตอรี่เพิ่นนั่นมันมันเพิ่นมีหกโตสี่สี่สี่ห้าศูนย์เก้า
โอ้ อืม แล้วก็ตัวเบิ่งเลขท้ายที่แม่หญิงว่าที่แรกนั่นตัวใดเกาะ
โอ้ทั้งหน้าคือกันโอ้ยข่อยบ่ถูกข่อยซื้อห้าสี่สี่
ค่ะ โอ้ เพิ่นว่าข้อยบ่
อืม
ข้างหน้า
ถูกซื้อห้าสี่สี่อื
บ่แม่นท้ายหน้า
นี่เพิ่นว่าเป็นเลขหน้า
มค่ะ
หน้า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพิ่นเว้ากันนั่นเพิ่นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงเพิ่นอยู่นำกันจักคน
ก็หลายบาน
เป็นกลุ่ม อื
แม่น
ม
หลายคนเนาะ
แม่น ก็ซื้อลอตเตอรี่มาได้ไว้อยู่บัดนี้ฝันแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่มาไว้
ค่ะ
ก็ฝันว่าพากันได้ไปเบิ่งหมอลำ
โอ
อื้ มก็มาฝันต่อ
พากันได้ไปฟังลำ
แม่นเขาคนหลายหลายไปเบิ่งหมอลำ
ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่มาไว้นี่ซื้อได้ทั้งหกตัวเลยบ่แม่หญิง
บ่ได้หาบ่ได้
ได้ตัวใด
ได้เอาเอาเอาสี่สี่ทางหน้ากับเอาห้าศูนย์เก้าทางหลัง
โอ้ โอ้เอาสี่สี่ทางหน้ากับห้าศูนย์เก้าทางหลัง
อืม
กลับกันเนาะ
แม่น
อื
อืม
ม ก็ได้ฝังฝันว่าได้ไปฟังลำ
โอ้ยฝันว่าได้ไปเบิ่งหมอลำ
โอ้
หลายคนหลายพากันไปเบิ่งหมอลำ
ม่วน
ม่วนแหล้วอัน
อืม
เขาหาหยังมาแจกพร้อม
โอ
ค่ะ
สนั่น้
ได้ของแจกพร้อม
ได้ของ
แม่น
ค่ะ
เทิงได้ฟังลำเทิงม่วนอีกต่างหาก
แม่นเทิงได้ของแจกเขาหาไอติมมาแจกอีก
โอ
อืมค่ะค่ะได้กินพร้อม
้
ได้กินพร้อม
ค่ะแม่หญิงเพิ่นก็ได้กินพร้อมค่ะ
คนหลายหลาย
อืม
ท่านผู้ชม
ถือว่าเป็นตัวเลขที่ชัดเจนเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็น เห็นในใบลอตเตอรี่บ่
แม่นเห็นในใบลอตเตอรี่เขาเลยล่ะเขา
เป็นสีหยัง
ก็ธรรมดาเฮานี่ล่ะสีธรรมดา
ตัวสีดำธรรมดานี่ล่ะ
สี
แม่นสี
บ่มีแดงมี
ธรรมดา
แม่นสีธรรมดานั่นแหละแต่เขาว่าเขาถือสี่สี่
หยังอืม
สี่สี่สามโตข่อยถือสองใบเพิ่นว่า
ค่ะโอ
เขาคุยกัน
แม่น้
ค่ะ
อู้ยข่อยถือแล้วสองใบเพิ่นว่าข่อยถือสี่สี่เพิ่นว่า
อืมในความฝันเขาก็ดีใจ
ค่ะ
แม่นบานนี้
โอ้ค่ะ
ก็แนมเบิ่งมันมันบานนี้หกโตเขาน่ะมันมีสี่สี่สี่ห้าศูนย์เก้า
อ
อืมื
ม
แหนมมึงของเขาก็เป็นโดตัวเลขตัวนี้
จำ
แม่น
ค่ะ
สี่สี่กับห้าศูนย์เก้า
ค่ะ
หกโต
ค่ะ
แม่หญิงนี่ฝันหลายมื้อแล้วบ่คะ
ฝันเมื่อวาน
โอ้ย ฝันเมื่อวานเนาะท่านผู้ชมเนาะ
เมื่อคืนฝันเดี๋ยวก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็มาฝันเมื่อคืนนี่ก็ฝันอันบ่ได้ไปเบิ่งหมอลำ
ไปเบิ่งหมอลำเจ้าของไปผู้เดียวเลยบ่
อืม
โอ้ยไปหลายคนหลายเดี๋ยว
แม่ โอ
คนหลายไปพ้อไปพบคนหลายๆ
้พากันไปหลาย อื
แม่น
ม
กระมวลกระซืน
ก็ได้กินของแจก
แม่น
กันเนาะ
พร้อม
แม่น
ค่ะ
คน
ซ้ำบ่หนำได้ของกินของอยากเขาแจกแบบหลายโอ้
แม่นเขาหาเขาหามาแจกเลย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เทิงมวนเทิงได้กิน
แม่น
อิ่มหนำสำราญไปเที่ยวก็ได้
แม่น
ค่ะโอ้
ค่ะ
แม่น
ถือว่าเป็นฝันดีเนาะ
ค่ะ
จำตัวเลขได้ทั้งหกตัวเลย เกี่ยวกับตัวเลขทั้งนั้นเลยเนาะแม่หญิงเนาะก็
ค่ะ
แม่น
ให้ท่านผู้ชมตัดเอาเนาะในหกตัวนี่ล่ะเนาะ
แม่นให้ตัดเอามักตัวใดกันอัน
มักตัวใดก็ตัดเอาตัวนั้น ค่ะ เลือกเอาเนาะ
เรียกเอา
ค่ะ
แต่ว่าทางหน้านี่ตองสี่
แม่น
เลขท้ายนี่ห้าศูนย์เก้าเนาะ
แม่น
บัดนี้ก็รู้เมื่อเลย อื
แม่น
ม ค่ะค่ะ
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่หญิงค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแม่หญิงหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันให้กับท่านผู้ชมของเราก็ขอให้ท่านผู้ชมของเราโชคโชคหมานหมานค่ะต้อนรับปีใหม่นำกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของแม่หญิงเนาะค่ะเนาะ สี่สี่ห้าศูนย์เก้า ค่ะ สี่สี่ห้าสี่สี่ เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นตัวเลขเป็นแนวทางเรื่องราวความฝันที่แม่หญิงนี่ เพิ่นฝันว่า มีผู้หญิงค่ะคุยกันเรื่องเลขว่าถูกเลขตัวนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมบ่ว่าจะเป็นเลขหน้าหรือว่าเลขหลังเนาะค่ะเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคๆหมานๆกับตัวเลขของแม่หญิงเด้อค่ะ ที่สำคัญความฝันของแม่หญิงนี่เพิ่นจำเลขได้ทั้งหกตัวเลยค่ะท่านผู้ชม สี่สี่ห้าศูนย์เก้าเนาะค่ะเนาะ สี่สี่สี่ห้าศูนย์เก้า สี่สี่ ห้าสี่สี่เนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ให้ หมุนตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะค่ะเนาะเป็นเลขของแม่หญิงค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปของจ่าปอเนาะค่ะเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามแอดก็ขอฝากช่องแหน่เด้อค่ะอย่าลืมกดติดตามจ่าปอเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแล้วก็แนวทางความฝันดีๆค่ะ คันมีตัวเลขหรือว่าแนวทางความฝัน เด็ดๆอยู่ไสแอดก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะท่านผู้ชม สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะเนาะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกอย่างเด้อค่ะท่านผู้ชม ถูกเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีกับตัวเลขของแม่หญิงเนาะค่ะเนาะ สี่สี่สี่ห้าศูนย์เก้า สี่สี่ห้าสี่สี่เนาะค่ะเนาะมักตัวใดก็จัดตัวนั้นค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ